มาซื้อข้าวสารครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูไปเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงครับ จักสองกิโล ซื้อข้าวไอ้เขี้ยวงูไหมครับ สองกิโลครับ ซื้อข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับผม ได้แล้วครับ ไปเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงกันครับ มาซื้อกะทิครับ กะทิไปใส่ ข้าวเหนียวบักม่วง กะทิครับ กล่องใหญ่ ชาวเกาะเมีย ได้แล้วครับ มาข้าวเหนียวครับ เขี้ยวงูข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับผมมาไป ล้าง ข้าวเหนียวครับเอาสารส้มครับ ครับ มันสิได้ใสๆครับผม ล้างจน น้ำมันใสครับ จะได้แซ่บๆ ข้าวเหนียวครับข้าวเขี้ยวงู กะทิครับ ใส่เป็นน้ำราดข้าวเหนียวบักม่วง นี่ครับเอาข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ ใส่เข้าไปในน้ำกะทิครับผม ใส่แล้วก็ แช่ไว้ครับ ครับ รอสักครู่ครับ เอามาใส่หม้อปิดไว้ครับข้าวเหนียวเมื่อกี้นี่ เพื่อให้มันอ่อนรวยสวย เป็นตากินครับ กินข้าวเหนียวบักม่วงนำกันครับ เฮ็ดเองกินเองครับ เพราะว่าหยังว่าติ ซื้อของมันแพงครับ ซื้อของมันแพงมันเฮ็ดบ่ยากก็เลยเฮ็ดเองกินเอง มาครับมา หวานมันๆเค็มๆนิดๆ บักม่วงหนองวัวซอครับ